เอาไม่เป็นไรเอาไปทำบุญไป เอานั่งลง เอา เอาผูกก่อนนะเอาผูกฤาษีก่อน
เออ
เอาให้ก่อนนี้
ให้กว่านี้ให้กว่านี้
หายมือ
ดีกว่าเท้ากว่าเท้ากว่าเท้าค่ะ
เออเอามาทางนี้มาทาง
มาปีนี้ก็อายุเพิ่มขึ้นกันอาจารย์ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นภูขึ้นผาก็ ดูแลสุขภาพมากๆนะคะช่วงนี้เห็นอาจารย์ขึ้นภูดุ
อืม
ไปใส่มาใส่กันให้คนหักคนแพง
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาก็อยู่บ้านเก้านี่ละไม่ได้ไปใส่ เจ้าถ้าเบิ่งอาจารย์เราเฮ็ดกิจกรรมอย่างน้อวันนี้
เทวดาผู้พาขามมา
ค่ะมีความสุขความเจริญค่ะอาจารย์สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สาธุสาธุเอาหดหดหดเอาผ้าขันใหญ่ๆจอกใหญ่ โอ้ สาธุสาธุธรรมะอะอุธรรมะมะอะอุสังฆมะอะอุทินาตสีมานิโนเยนะเยโนสิทธิววาสิทธิอาสุขกายสุขใจสมปรารถนาเด้อ อุอาอุอาสุขังเตชะอุอาอุอาอุอาก้มลง พุทธมะอะอุธรรมะมะอะโอ้ยคุณบ่าวคุณมาหายากกันเลยเนาะปีใหม่พุทธมหาเสน่ห์ธรรมะมหาเสน่ห์
เราจะอยู่เป็นโสดให้ยาวๆ
สังฆมหาเสน่ห์ ว่าทีนะพุทโธเปิดโชคธรรมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเปิดชะตาเปิดชีวิตที่ยิ่งใหม่โตตั้งชาติโตตั้งขันธ์ตั้งโตตั้งจิตตั้งใจนะโมพุทธายะพระพระเจริญแต่นายสกุลมาต้องหายทุกข์เออด้วยบารมีแห่งความกตัญญูเบิดพี่น้องครอบครัวนี้ขอให้เปิดเอาแต่แนวดีๆมาให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อสาธุสาธุ โอ้คือมาแห่เลยเจ้าปู่ผู้พานนี่เลย
ถูกเลยใช่ไหมอาจารย์
เออ นี่แหละภาวนานานแต่มันจะรับพลังต่างๆเลย เอามา เอามาได้ไหม มาพงเอ้ยมาตะก่อน เก้าโมงพอดีเนาะ เอาที่ได้ไปหาหมอนวดละหายแต่โทรไปหาหมอละหายโลด <laughs> เอามามามา เอามาจะถูกเออ คือมาดีใช่ปะ <laughs> โอ้สาธุสาธุอันนี้นะเป็นก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ พระพุทธเจ้าเพิ่นส่งมาผ่านพระศิวะเทพพระศิวะนารายณ์พระพิฆเนศสุริยะเทวาขมามิหังสาธุเด้อตั้งแต่บัดนี้ขอให้ลูกศิษย์ลูกหามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขกายสุขใจ ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าผูกแขนเจ้าผูกแขนพ่อ ผู้ที่ลือชื่อลือชาขอสุริยะเทพจงเสด็จมาพระพิฆเนศจงเสด็จมา พระพรหมจงเสด็จมารักษาคุ้มครองและผู้หมู่มวลเทพและข้าทั้งหลายเมตตามหานิยมจงบังเกิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเว้าคำใดพูดคำใดเป็นวาจาสิทธิ์เว้าห้าได้ห้าได้สิบได้สิบเว้าเงินร้อยเงินพันเงินซื้อเงินแสนเงินล้าน จงบังเกิดขึ้นมีทุกโศกโรคภัยหายสิ้นไป เหล้าขาวก็เศร้ากินแล้วบาดโอ้
กินนี้กินซี่บ่อาจารย์
เออให้กินไปแนวมันจบมันดีเออแนวมันกี่ลายจะกินเอออุอะอุอูอุอากาสะนะมะปะทะอุอะมัตตะอุอากตะอุอากตังปันเตเหตุเศรษฐีเทวาเศรษฐีเทวาเศรษฐีเทวา เทวดาผู้เป็นเศรษฐีมาสถิตมาจับมาตั้งกระหม่อมโอ้ฮอดเวลาจุมโตเนาะ โอ้ปีนี้เป็นปีดีเว้ยเศรษฐีเทวาเทพแห่งเงินทองไหลมาเทมาแล้วอ่ะอยู่ในคำเว้าได้
ครับผม
คนเว้าตื่นมาให้เว้าดูเด้อเออมื้อนี้ร้อยล้านพันล้านดูเด้อตลาดลง